ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายมี background เป็นเรือรบอเมริกาเลยนะคะ ใหญ่โตมากๆเลยนะ ก็คือวันนี้นะคะฮาวายจะมาพูดถึงเรื่องลี้ลับ เรื่องลี้ลับในต่างประเทศมีไหมนะคะฮาวายคิดว่านะ หลายๆคนคงแบบโหฮาวายถามอะไรเนี่ย มันก็มีไปทุกที่แหละ แต่ถ้าฮาวายไม่เจอกับตัวเองฮาวายไม่ ไม่เชื่อนะคะ แต่ไม่ลบหลู่ตอนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เอ่อ ฮาวายเนี่ยก็จะรู้สึกเฉยๆนะ รู้สึกแบบ เราไม่ค่อยเจออะไรที่มันตื่นเต้นในด้านของสิ่งลี้ลับอะนะคะ แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ย เหมือนคนอยากลองของไง แล้วก็มีคนเขาบอกว่า เนี่ย คนนี้โดนของนะฮาวายก็เอ้ย จริงเหรอ ท่านผู้ชม ฮาวายก็ไปรอเจอเลยนะ ไปรอเจออยากเห็นหน้าตาคนโดนของเป็นยังไง เออ สิ่งที่ฮาวายรู้สึกในตอนนั้นนะ มันเหมือนมีอะไรวิ่งเข้าหาเราอะ จริงๆ แล้วพอฮาวายรู้สึกว่าตัวเองเหมือนโดนครอบงำอะเหมือนโดนอะไรวิ่งใส่อะ ก็กลับมาที่บ้านนะ กลับมาที่บ้านแล้วก็ มันนั่งไม่ได้ท่านผู้ชม มันนั่ง มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ มันต้องลุกแล้วแล้วตอนนั้นน่ะ มันรู้สึกร้อนๆยังไงบอกไม่ถูกนะ สิ่งที่ฮาวายทำได้เลยนะฮาวายนึกถึงพระเจ้า เอ่อ พ่อแม่ หรือว่าเราได้ยินอะไรมาดีๆนะฮาวายก็คิดถึงพระเจ้านะ สวดมนต์แบบที่เราได้รู้มาจากพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย เป็นสามวันน่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบนั่งเฉยๆได้นอนไม่หลับแน่นอนนะ แล้วหลายๆคนเคยเคยบอกอะนะแล้วก็คงจะได้ยินกันมา คนที่นอนไม่หลับเนี่ย มันก็จะหน้าตาโหลๆเซียวๆอะแล้วกินข้าวกินอะไรรู้สึกว่าแบบ มันกระอักกระอ่วนใจแล้วมันเหมือนกับจะอ้วกประมาณนั้นเลยนะคะมันเหมือนมันเหมือนกับ มันคลื่นไส้ มันรู้สึกแบบกินไม่ได้อะแล้วไว้ก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆนะ นั่นคือเหตุการณ์แรกเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะ แล้วต่อจากนั้นมาก็ถามว่าเล่าให้ใครฟังไหมก็ในกลุ่มเพื่อน ทั้งเพื่อนต่างชาติทั้งเพื่อนคนไทยด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาร้อน แล้วร่างกายเหมือนจะแบบไม่อยากจะอยู่กับที่ แล้วก็นอนไม่หลับอย่างนี้เป็นเหมือนกัน แล้ววายก็เลยมานึกว่าเออเรื่องลี้ลับอะไรมันเป็นเรื่องจริงละเพราะเราก็โดนมาแล้วล่ะ แล้วพอมาอยู่ที่อเมริกานะคะ สิ่งที่มันกระทบมากที่สุดเลยคืออพาร์ตเมนต์ที่ฮาวายเคยอยู่นะคะ แล้วเราเหมือนมีจิตสัมผัสอะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าในห้องเหมือนมันมีอะไรอะนะ แล้วตึกนั้นมันเป็นตึกเก่า พอฮาวายไประบายแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนคนไทย ที่เมืองไทยนี่แหละ เพื่อนก็ไม่เข้าใจ เพื่อนก็ เออกำลังใจมันก็ไม่มีเนาะมัน แล้วพอดีไปคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่า ลูกสาวเขาอะจะเห็นอะไรที่เป็นแบบนี้ เขาเข้าใจฮาวาย ตรงนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยู่คนเดียวไง มันมีคนที่เข้าใจด้วยแล้วก็ วันหนึ่ง มูลี่ที่บ้านมันก็จะเป็นซี่ๆใช่ไหม แล้วก็มีมูลี่อยู่มูลี่หนึ่งอะฮาวายก็วาดรูป แล้วก็ไอ้มูลี่ซี่เดียวเนี่ยมันเป็นซี่ค่อนข้างใหญ่ มันขยับเอง แกว่งไปแกว่งมาไปแกว่งไปแกว่งมาฮาวายก็ว่าเอ๊ะทำไม อะไรประมาณนี้นะ สิ่งแรกเนี่ย เอ่อตอนที่ฮาวายเข้ามาอยู่ในในอพาร์ตเมนต์นั้นน่ะฮาวายไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางฮาวายก็ขนของอะไรเข้ามาก็เป็นเรื่องปกตินะ เหมือนกับมันสายเกินไปมั้งที่เราแบบ มาอยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนน่ะ ฮาวายก็ไม่ได้คิดอะไรมากฮาวายคิดว่าเออเราไม่ได้เจออะไรจังๆเนาะคงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย แล้วมูลี่อันนั้นน่ะมันก็เหมือนกับมาหลอกหลอนเราทุกวันเลยอะ มันก็แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา จนมีเพื่อนมาเยี่ยมมาหาท่านผู้ชม เพื่อนเป็นต่างชาติอะไรเงี้ย เขาก็มองแล้วก็มอง แล้วเขาก็มองมีทางลมเข้าไหมมีอะไรอย่างเงี้ย ฮาวายก็ จะเปิดแต่หน้าต่างในห้องนอนห้องตรงนั้นน่ะจะไม่มีลมอะไรเข้า ก็ไม่ได้คิดอะไรจนปัจจุบันนี้ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ห้องจะต้องซ่อมแซมนะคะแล้วก็ห้องก็ไม่เคยซ่อมเสร็จเลยจนย้ายไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องชั่วคราวตั้งใจว่าเออเขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งก็เชื่อไหมว่าอยู่ในห้องชั่วคราวนะหกเดือนจนเราโมโหนะคะฮาวายก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเจ้าของเดิมหรือว่าอะไรเนี้ย สิ่งในห้องนั้นน่ะแต่เราก็ชอบนะชอบห้องนั้นนะเพราะว่าวิวมันสวยนะแต่ว่า ก็ไม่ได้กลับไปอยู่อีกเลยค่ะจนย้ายมานะคะที่บ้านคุณตาค่ะ เหตุการณ์ที่จำได้ก็จะมีสองเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่ออสเตรเลียนะคะที่อยากเห็นหน้าตาคนโดนของแล้วตัวเองก็โดนอะไรมาก็ไม่รู้นะเท่านั้นเอง แล้วก็เหตุการณ์ที่นี่ก็จะเป็นมูลี่ มูลี่เรียงกันเยอะเลยมีหนึ่งซี่ที่ขยับเอง ตองแตงตองแตงตองแตงอยู่เงี้ยแล้วแล้วแรงด้วยโอ้อันนั้นอะเป็นแปลกมากถามว่ากลัวไหมกลัวนิดหน่อย แต่ก็อยู่ร่วมกับเขามาก็หลายเดือนอยู่นะ จนกว่าจะย้ายไปอีกห้องหนึ่ง แล้วปัจจุบันก็ยังยังไม่เจออะไรแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาจะเข้าไปที่ไหนไปโรงแรมหรือว่าไปพักบ้านไหนเนี่ยก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางอันนี้ก็แบบขอในใจ ก็เป็นถ้าน้อยที่สุดก็ขอในใจนะแต่ว่าทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ และความเชื่อของแต่ละคนที่ประเทศ อเมริกาหรือต่างประเทศเนี่ยบางคนเชื่อเรื่อง Mermaid นางเงือก บางคนก็เชื่อว่านางเงือกมีจริง ฮาวายไม่เคยไปหัวเราะเขานะคะ ฮาวายไม่เคยคิดว่ามันจริงหรือไม่จริง ฮาวายไม่คิดแบบนั้นนะ เพราะว่าคนเราแต่ละคนก็มีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน แล้วส่วนตัวฮาวายเนี่ย ฮาวายเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ยู เอฟ โอ มีจริง แล้วถามว่าฮาวายเคยเจอจริงๆไหม ถ้าฮาวายคิดไม่ผิดนะ ฮาวายเจอจริงๆ จังๆ เจอที่ แอล เอ เนี่ยแหละค่ะ แล้วสิ่งที่ฮาวายเจอเวลามันเราไม่ได้มีโทรศัพท์ติดอยู่ในมือนะ แล้วตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรด้วย แล้วคิดว่ามันไม่สำคัญอะไร แต่เวลาใครพูดถึง ยู เอฟ โอ แล้วเนี่ย ฮาวายไม่เคยตะขิดตะขวงใจเลยว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะ เพราะมันมีจริงอยู่แล้วนะ แล้วหลายๆคนพูดแล้วหัวเราะฮาวาย หลายคนหัวเราะจริงๆ เพื่อนสนิทก็หัวเราะแบบ หัวเราะแต่ว่าเขาก็ดึงตัวเองกลับมานะว่า เฮ้ย ฮาวายมันจริงจังอ่ะ มันเป็นเรื่องจริง แล้วหลายครั้งเลย ฮาวายจะไป Area ห้าสิบเอ็ด นะคะ ฮาวายก็ได้ไปลาสเวกัสเนี่ยหลายครั้ง แล้ว Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็อยู่แถวเนวาดานั่นแหละค่ะ ก็ไม่ไกลจากลาสเวกัสมากนัก แต่เพื่อนน่ะด้วยความที่เขาเป็นต่างชาติ และเป็นต่างชาติในกลุ่มที่ไม่เชื่ออะไรเลยอย่างเงี้ย แล้ว Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นแค่สถานที่ในฝันอีกสถานที่หนึ่งที่เราอยากจะไป เพราะว่ามันเป็นจุดที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเข้าออกเท่านั้นเอง มันไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวา มันเป็นพื้นที่ทะเลทราย แล้วก็มีถนนแค่เส้นเดียวเท่านั้นเองนะ แต่ว่าเพื่อนไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ว่าฮาวายเนี่ยเชื่อเสมอ แล้วก็วันหนึ่งฮาวายก็มองไปบนฟ้า แล้วฮาวายก็เหมือนกับเห็นน่ะ แล้วเวลา ยู เอฟ โอ เวลาเขาเขาบินน่ะ เขาจะไม่เหมือนกับเครื่องบินนะ ที่จะบินไปก็จะบินแบบกลับไปกลับมา เครื่องบินมันจะบินแบบทีเดียวอย่างนี้นะท่านผู้ชม แต่ ยู เอฟ โอ มันจะแบบอย่างนี้ แล้วก็ไฟ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลางวันนะ ไฟก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ มันเห็นแบบลางๆอ่ะ ฮาวายก็เลยบอกว่า ฮาวายไม่ได้มีจุดที่จะกลับมาอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง ถ้า ยู เอฟ โอ มีจริง และสิ่งที่ฮาวายเห็นเป็นจริง ขอให้ฮาวายได้กลับมา และฮาวายก็ได้กลับมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อของฮาวายนะ นี่แหละค่ะ เป็นความเชื่อของคนที่ดื้อๆคนหนึ่งตั้งแต่เด็กๆ จนอายุขนาดนี้ก็ยังดื้ออยู่ แล้วก็ยังคิดว่าสิ่งลี้ลับมีจริง ยู เอฟ โอ มีจริง กับฮาวายนะคะ รักษาสุขภาพนะผู้ชม อากาศเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะวันนี้เนาะ รักษาสุขภาพ รักษาสุขภาพจิต ฮาวายไปแล้ว สวัสดีค่ะ